คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่องไรอันคิงนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงครับ ทีนี้นะครับก็มาอยู่กับเกมอัพแปะนะครับเกม Caishen Wins นะครับเกมลุกลักเกมประจำที่ผมเล่นบ่อยบ่อยที่สุดแล้วนะครับเกมอื่นไม่ใช่ว่าไม่เล่นนะครับหาว่าท่านผู้ชมขอมาคอมเมนต์มา request มาผมก็จัดให้หมดนะครับนะแต่ก็ ผมจะเล่นในค่ายของ PG นะครับส่วนมากนะครับก็สามารถขอเข้ามาได้เลยนะครับแล้วว่าเกมอาแปะเนี่ยอยากให้เล่นแบบไหนทุนเท่าไหร่ก็ขอมาได้เลยนะครับ ก่อน คือ รอบนี้นะผมจะมาเล่น8นะครับ8คูณ20เว้ยเพราะว่าผมเคยเล่นมาแต่ก็มันแตกดีไง8คูณ20คือหมุนเฉพาะตัวคูณอย่างเดียวทุกคนตัวหมุนไม่ต้องไปกดนะครับนะเดี๋ยววันนี้ จะได้หรือไม่ได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จเดี๋ยวไปดูกันนะครับก่อนเข้าเริ่มเกมนะช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับ จะมาเล่น8คูณ20นะขอเริ่มแบบที่10 บาทแล้วกันนะครับเปิดโทโบไป มีทุนอยู่ที่500นะครับทุกคนรอบนี้ไม่นอนมาอีกแล้วเฮ้ยแปดนอนมาบ่อยจัง ไปครับเต็มแผงไป ไป กดไปครับเรื่อยๆครับกว่าจะเข้าฟรีไม่เข้าเราก็ซื้อแค่นั้นเลยครับทุกคนมีแค่นี้แหละไม่เข้าก็ซื้อไม่ซื้อก็เข้า ถูกไหมล่ะ พูดกับตัวเอง <laughs> ก็พูดกับท่านผู้ชมเลยครับที่ดูอยู่นะครับ ไหลไป A มาไง A มานะ A มานะ A มาก็ไม่เป็นไร ขอให้เข้านี่คนแล้วผมจะจัดเหมือนเดิมเลย20 8คูณ20นะครับ แปะนอนมาอีกแล้ว2ตัว2รอบแล้วครับ2รอบแล้ว ไป ไปอีกไป ไปอีกไป ไหลมาคอมโบมา ประทัด ประทัดโอ้โหแถวแรก ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตอนนี้ก็ยังอยู่คงเส้นคงวานะครับทุกคน เพราะทุนเราพาที่500คงเส้นคงวานะครับมีขึ้นมีลง ถามว่าเราซื้อแบบ10 บาทก็500พอดีนะทุกคนแต่เรามาเล่นแบบนี้ดีกว่านะครับ มาปั่นดีกว่านะเอาว่าเข้านี้ก็โชคดีไป มา ปะทัดเอ้ยชิงกับชิง แถวแรก เพิ่มเบ็ดแล้วกัน20ยังไงก็จะนั้นอยู่แล้วอ่ะ จะหมดก็วัดดวงไป ว่าไงวัดดวงไงวัดดวงไปไม่เข้าเลย อีก200วัดไปวัดไป ไม่รู้จะไปไหนเนี่ย คิวเต็มแผงไป สี่ตัวเข้าสติกเตอร์ได้ยินไหมดึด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  ดึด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 เลยทุกคนได้ยินไหม เหมือนเดิมครับจะมากด20เอ๊ะ8คูณ20นะครับ กดเฉพาะตัวคูณทุกคน ลองดู8คูณ20ลองดู เพราะว่าตัวหมุนไงเอา8รอบเนี่ยหาว่ามันจ่ายนะ บอกเลย ตัวคูณมันเยอะไงทุกคน ยิ่งตัวคูณเยอะก็ยิ่งดีไงครับ มาครับ20ไป20ไป20 20ไปครับ นะหมุนกัน8คูณ20แตกหน่อยนะ แตกเหมือนรอบก่อนได้ไหม เอ้ย10มา200ไป โอเคไหลไป ชิงจับชิงมาอยู่ อ่ะได้มา500ครับเอ้ยได้มา400ครับ ไปครับไปกันต่อครับอีก4รอบ3รอบสุดท้ายแล้ว โอ้ยเจ็บ2รอบสุดท้าย มาหน่อยดีมาหน่อยเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ มันเข้าฟรีในฟรี ไอ้ได้เพิ่มมาอีก8รอบเว้ย เข้าฟรีในฟรีว่ะเฮ้ย ทำเป็นเล่น อ่ะก็ลุ้นกันต่อแล้วกัน แหม่ฟรีจริงด้วยเว้ยฟรีไม่จ่ายเลยเฮ้ยจ่ายว่ะ960ไหลไป โอ้320ต้องให้บ่นนะต้องให้บ่นถึงจะจ่ายให้10 เอไหลไป เต็มแผงครับ2,160 โอ้ย3,600ไอ้เหี้ย ไหลอยู่ทุกคนมันฟรีในฟรีอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย ไหลอยู่ เดี๋ยวนะ คอมโบแม่งโคตรรัวเลย แล้ว ดู เฮ้ยดูนะมันเข้าฟรีทุกคนดูดีๆมันเข้าฟรีอีกรอบอะ ฟรีในฟรีในฟรีอะ 8,000แตกมา 8,000 <laughs> ลุ้นกันยาวๆไป ได้อีก8ฟรีทุกคน อะไรวะ มันบั๊กเป้าเนี่ย มันบั๊กไหมทุกคน เฮ้ย อะไรจะขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยจ่ายหน่อยจ่ายหน่อย <laughs> บ่นอยู่ทุกคนคือบ่นไปบ่นมามันจ่ายให้อ่ะ ต้องให้บ่นนะเคมา เจไปคือผมไม่เสียเลยทุกคน มันเข้าคือมันก็แหมเข้าฟรีในฟรีในฟรีอ่ะ แล้วแตกมาแบบ เกือบหมื่นเว้ย <laughs> 920แล้วหนูมีอีก5รอบ4รอบอ่ะ ถึงหมื่นป่ะเดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ยไม่จ่ายว่ะ เฮ้ยเงียบไปแล้ว J 60 A ไหลอยู่240อุ้ยแตกมือแล้ว สุดท้าย <laughs> จบไปทุกคน ไอ้เหี้ย แตกมาหมื่นเลยอ่ะ เข้าฟรี bet 20เว้ย เข้าฟรี bet 20ฟรีในฟรีเพิ่มมาอีก8ได้ฟรีในฟรีเพิ่มอีก8บ้าบอคอแตก <laughs> ทุกคน ทุน500เฮ้ยแตกมา 9,500 ทุน500แตกมา 9,500 จะเอาอะไรอีก มึงจะเอาอะไรอีก ต้นเดือนแบบนี้มึงจะเอาอะไรอีก พอเลิกแยกย้าย <laughs> โอ้โห หมดคำขออยู่หน้านี้แป๊บหนึ่งนะคือแบบอยากดื่มด่ำกับมันสักนิดสักหน่อยนะครับนานๆทีจะแตกแบบนี้แม่งพามา500แตกมา 9,500 นะครับนี่ไงครับถึงเป็นลูกรักไงครับทุกคนแต่ก็อย่างที่บอกไปก็เล่นยังไงได้ต้องมีสตินะครับเพราะของแบบนี้มันมีได้มีเสียนะครับทุกคนจำเอาไว้ด้วยนะครับหากว่าชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
Close my eyes,